สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านพี่แม็กค่ะ การบ้านคือข้อ หก ลูกบาศก์ลูกหนึ่ง ถ้าด้านยาวเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านกว้างลดลงเหลือเหลือเศษสี่ส่วนห้าของความกว้างเดิม และส่วนสูงเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากความสูงเดิม ปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใหม่จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงจากปริมาตรลูกบาศก์เดิมกี่เปอร์เซ็นต์ ลูกบาศก์คือด้านทุกด้านยาวเท่ากัน หน้าทุกหน้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าเรากำหนดให้ความยาวด้านเท่ากับ สิบ ใช่ไหมคะ ปริมาตรก็จะเท่ากับ สิบ ยกกำลังสาม เท่ากับ หนึ่งพัน ค่ะ โจทย์บอกด้านยาวเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเศษ ยี่สิบ ส่วนร้อยคูณ สิบ แสดงว่าเพิ่มขึ้น สอง สองบวกสิบ ด้านกว้าง สิบสอง ด้านกว้างลดลงเหลือเศษสี่ส่วนห้า ก็คือเศษสี่ส่วนห้าคูณสิบ เท่ากับ แปด ส่วนสูงเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ คือเศษสิบส่วนร้อยคูณสิบ เท่ากับ หนึ่ง หนึ่งบวกสิบ เท่ากับ สิบเอ็ด ส่วนสูงคือ สิบเอ็ด ดังนั้นปริมาตรเท่ากับ สิบสองคูณแปดคูณสิบเอ็ด เท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบหก ค่ะ ปริมาตรจะเพิ่มขึ้น เท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบหก ลบ หนึ่งพัน ส่วน หนึ่งพัน คูณ หนึ่งร้อย ศูนย์ ศูนย์ สองตัวตัดกันได้ เท่ากับ ห้าสิบหก ส่วน สิบ เท่ากับ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ